กลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเบียร์ฮอลแลนด์ถนนพระราม 2เขตบางขุนเทียนกรุงเทพครับนี่คือมวยคู่สำคัญในรายการครับเป็นการชกชิงตำแหน่งแชมป์PABAที่ว่างนะครับในรุ่น 108 ปอนด์ ระหว่างพรสวรรค์กระทิงแดงยิมนักชกชาวไทยทางด้านมุมแดงครับกับเจสันโรโตนี่นักชกจากฟิลิปปินส์
ครับผมพรสวรรค์กระทิงแดงยิมนี่ก็มีดีกรีอดีตแชมป์โลกในรุ่น 105 ปอนด์ WBA ครับปัจจุบันอายุ 35 ปีครับชื่อจริงนายสมพรศรีทานะครับสถิติการชกนี่ 33 ครั้งครับชนะ 27 น็อก 17 แพ้ 5 เสมอ 1 ครับขณะที่เจสันโรโตนี่ครับนักชกฟิลิปปินส์วัย 26 ปีนะครับสถิติการชกนี่ 25 ครั้งนะครับชนะ 13 น็อก 7 แพ้ 11 เสมอ 1 ครับก็ขอขอบคุณข้อมูลการบรรยายครับจากสยามกีฬามวยสยามรายวันแล้วก็นิตยสารมวยโลกครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับโดยท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองประธานของมหาวิทยาลัยนะครับพร้อมทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านดร.บังออนเบญจาธิกุลอธิการบดีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยครับแล้วก็มวยคู่นี้นะครับทางกระทิงแดงนี่มีรางวัลพิเศษให้กับพรสวรรค์เลยนะครับ 10,000 นะครับชนะวันนี้รับอีก 10,000 แล้วก็ ห้างขยะโคเมตราใบห่อนะครับมีทั้งยำธนุสรตราใบห่อทั้งเม็ดแล้วก็แคปซูลในห้างประสิทธิ์อาคาบาชานะครับในห้างติ๊กอีก 10,000 นะครับรวมแล้ว 20,000 เลยทีเดียว
ครับและยังมีครัวคุณสาหร่ายด้วยครับครัวคุณสาหร่ายจุดพักรถคุณชุมพรกว้างขวางที่สุดในภาคใต้ผ่านน็อกภายใน3ยกเอาไปอีก
ก็มี
5,000 ครับแล้วยกต่อไปมอบให้อีก 3,000 บาท
เอาละครับ
แล้ววันนี้ก็สมุนไพรจีนนะครับจีเจิ้งปูเซินเจียวหนัง 02 นะครับ 6882324 แล้วก็ทุกแคปซูลนะครับต้องมีตัวอักษรจิ๋วเจิ้งวันนี้คุณสายชนนะครับจะมอบรางวัลด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นแมว 18 ชีวิตครับน้องพร อายุอานามเยอะแล้วแต่ว่าเจอกับไอ้หลังลายครับวันนี้จากฟิลิปปินส์ 26 ปีครับลายทั้งหลังลายทั้งข้างศีรษะครับคุณสุเดชครับ
ครับผมก็พรสวรรค์ครับก็อายุ 35 ปีแล้วนะครับในปัจจุบันครับก็ล่าสุดนี้ขึ้นชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลครับในรุ่น 105 ปอนด์ WBA กับเรียวมิยาสกิที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาแต่ว่าครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนั้นวันชัยผ่องศรีครับอดีตนักชกสมัครเล่นทีมชาติไทยปัจจุบันก็เป็นกรรมการผู้ชี้ขาดอยู่ที่วิกแอร์ราชดำเนินอ้าวแล้วครับคนเหล็ก 2,000 ตอนนี้ 2013 แล้วครับคุณกิติพงศ์จะดีเดือดเหมือน 10 ปีที่ผ่านมาหรือเปล่า
วันนี้ในห้างเสือ11ตัวนะในห้างเชิดชัยนะมีรางวัลอีก 5,000 นะน็อกยกหนึ่งนะอีก 5,000 ด้วยแล้วก็ศรีลีน่าด้วยนะครับสมกฤตตั้งกุจับด้วย
รางวัลเยอะนะครับรวมแล้ว
ครับ
50,000 แล้วครับนาทีนี้ถาน้องพรคว้าแชมป์ที่ว่างของสมาคมมวย
แล้ววัน้นี้
PABA ได้ไปครองนะครับวันนี้
ครับ
รุ่นไลท์ฟลายเวทนะครับ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณไปยังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดครับบริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัดบริษัทแสงสุริยฉัตร2002จำกัดโดยคุณชัดชัยและคุณนิพาแสงสุริยฉัตรยาว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสงตลอดจนยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้ตราหมอเสงและมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีโดยท่านอธิการบดีดร.บังอ่อนเบญจาธิกุลครับ
วันนี้ก็ณโด่งหูเจริญนะครับจากกาแฟโบราณตรามังกรบิน คุณรงว่องประเสริฐการนะครับจากทุนสเปเชียลด้วยอ้าววันนี้น็อกคือชนะก็รับไปหมื่นจากกระทิงแดงด้วยนะครับกระทิงแดง
กลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเบียร์ฮอลแลนด์ถนนพระราม 2 เขตบางขุนเทียนกรุงเทพครับชมการแข่งขันกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณไปยังบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตยาบรรเทาหวัดทิฟฟี่แอนตาซินซาร่าโดยคุณวินัยวีรพุชชงครีมโฟมล้างหน้าพีโนบุครับสะอาดใสแบบธรรมชาติแล้วก็แอนตาซินเจลครับอาการลดอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะครับสองสรรพคุณในขวดเดียวครับแอนตาซินเจล คุณสุเทพเย็นสุขครับไทยเฮาส์ร้านนกไทยเชียงใหม่ไทยเฮาส์น้ำผึ้งหาดใหญ่ร้านหยกริมแควจังหวัดกาญจนบุรีคุณณรงค์ว่องประเสริฐการจากทวินสเปเชียลผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางมาร์คอัพโดยคุณตู่ตาหวานนะครับแล้วก็โค้ชทุกสาลายังให้เหมือนเดิมครับน็อกภายใน3ยก 5,000 บาทและยกต่อไป 2,000 บาทกาแฟพลอยใสโดยบริษัทพลอยใสเฮลท์แคร์จำกัด ให้การสนับสนุนด้วยครับ
มาลุ้นกันบนเวทีนี่วันนี้กระทิงแดงนะครับ 10,000 เลยวันนี้คุณเรืองยศริจีนนะครับพร้อมทั้งในห้างตีของเราก็อีก10,000นะครับจากยาคุเมตราใบห่อทั้งเม็ดแล้วก็แคปซูลด้วย แล้วก็เสือ11ตัวนะครับทิฟฟี่แอนตาซินแล้วก็มีทั้งสมุนไพรจีนจิ๋วเชิงปูเซิน 026882324 ด้วยครับ
ค่อนข้างจะสุขุมนะครับทางด้านของพรสวรรค์ น้องพรของเราครับคนเหล็ก 2,000 ล่วงเลยมา 13 ปีร่างกายยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับ อาจจะช้าลงหน่อยแต่ว่าชัวร์แล้วก็ชัดเจนครับคุณเดช
ครับผมก็ผ่านการชิงแชมป์โลกมาแล้ว 6 ครั้งครับจะมีโอกาสครั้งที่ 7 หรือเปล่าครับต้องติดตามดูครับวันนี้ขยับเวทมาต่อยพิกัด108 ปอนด์ครับถือว่าสบายๆครับ
วันนี้ก็ มีวีว่าพาเลทนะครับสุขาภิบาล3คุณเจี๊ยบครับอ้าวคุณเจี๊ยบว่าต่อไปเลย
ครับแม่คิดว่าจะพาไปวีว่า
โดนท้องทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันครับทางด้านของเจสันอ้าวแล้วครับขึ้นหน้าสลับลำตัว ดูแผ่นหลังดูทรงผมครับ ทรงผมนี่เหลือกินเหลือใช้จริงๆครับคุณสุเดช
ครับผมแหมจังหวะอัดลำตัวเมื่อสักครู่นี่เต็มเต็มหมัดครับแต่ว่าโรตานีเองก็ทนใช้ได้เลยนะครับดูรูปร่างนี่ปล่อยมา108นี่พรสวรรค์ถือว่าแหมดูว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีเหมือนกันครับ
เป็นมวยซ้ายกับมวยขวาอีกคู่หนึ่งครับ
ครับ
ความ โชคโชนความเจนจัดบนสังเวียนนั้นเราไม่เป็นรองแน่ครับครับระยะประชิดโอ้ยต่อยแล้วได้ลุ้นครับวันนี้พรสวรรค์
โอ้ของเราอดีตแชมป์โลกด้วยนะครับแข็งแรงทะเลาะไม่เลิกนี่น้ำเงินโอ้โห สักเต็มแผ่นหลังเลยนะครับไปยันหัว
ดูครับอ้าวแล้วครับ
ระวังศีรษะด้วย
ทีมงานสตาฟพี่เลี้ยงบอกว่ามาทีเป็นชุดครับ 1-2 ไม่พอครับเจอกับทางด้านของเจสันมาเป็น4เป็น5ครับ
ตามปกติแล้วเนี่ยนักชกฟิลิปปินส์ที่มาชกในเมืองไทยจะมากันไม่กี่คนครับแต่ทีนี้มากัน7ชีวิตเลยครับ พักกันสัก ขอบคุณไปยัง อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับดร.บังอรเบญจาธิกุลทีมโฟมล้างหน้าพิโนบุสาดใสแบบธรรมชาติ คุณพิชัยกิติธิครับจากสวนกฤตังกุยจับตราแปลงสีฟันคู่ผลิตภัณฑ์เอวาสวมสกัดผสมใบแปะกล้วยให้หลินจือนายห้างสุจินและนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์ครับจากห้างหายาตราเสือ11ตัวนี่นายห้างเชิดชัยวันนี้ก็มาด้วยอัดฉีดด้วยใช่ไหมนายห้างนะครับแล้วก็ 44 ปีกฟผ.ครับผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนตลอดจน ชุดกีฬาสวยๆครับจากทวินสเปเชียลที่เห็นใส่อยู่บนเวทีนี่นะครับโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับ
วันนี้ก็คุณหมอเสงของเรานะครับยาบำรุงร่างกายตราหมอเสงกลิ่นผลไม้รวมด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วย พร้อมกันนี้กระทิงแดงนะครับแอนตาซินทิฟฟี่สมกะหรี่ตังหูจับแล้วก็สีลีน่าเสือ11ตัวด้วยครับ
เอาครับเดินเกมค่อนข้างจะดีครับวันนี้พรสวรรค์ เน้นแล้วก็เลือกครับมีซ้ายกระแทกเบิกร่องนำทาง โอ้เจสันนี่อย่างหนาจริงๆครับ ตอนเข้าสามเหลี่ยมอุ้ยต้องระวังครับครอสขวาครับคุณเดช
สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับคุณสุรเดช
ครับ
เจสันโรโตนี่นี่เดินทางมาชกในเมืองไทยแล้ว3 ครั้งนะครับยังไม่เคยมีใครต่อยลงไปนอนได้เลยครับ
โอ้โหแสดงว่าใช้ได้เลยเหนียวสิ
ครับผม
ครับ
เจอกับวันเฮง2 ครั้งนี่แพ้คะแนนนะครับ เอาละครับพยายามจะไล่เข้ามุมครับทางพรสวรรค์ครับ แหมต้องมาดูครับวัย35 ปีของพรสวรรค์ครับยังแข็งแกร่งอยู่หรือเปล่า
เฮียกุยวันนี้เฮียกุยลุ้นนะครับเฮียกุยโคเสริงซีฟู้ดชายทะเลบางขุนเทียนมโนรักแฮนี่สกินเดียวด้วยนี่ลุ้นตลอดนะครับคุณธนงเฮียกุยโอ้คุณสายชน จากจิวเจิ้งปูเซินด้วยนะครับเอ้าลุ้นกันเลยทีเดียว
เอาครับ
โอ้โหซัดกันระเบิดเถิดเทิงครับคู่นี้เอาครับเป็นมวยถูกคู่เลยนะครับแล้วครับมาแล้วเน้นแล้วครับพรสวรรค์
เป็นมวยรุ่นเล็กที่
เจสันนั้นซ้ายแรงนะครับซ้ายอย่างเดียวผ่านตลอดหรือเปล่าเจสัน เน้นแล้วครับพรสวรรค์ เจสันนั้นซ้ายแรงนะครับซ้ายอย่างเดียวผ่านตลอดหรือเปล่าเจสัน
เอาครับ
พรสวรรค์วันนี้ดูติดติดใกล้ๆแล้วครับแล้วครับมาเป็นชุดครับคุณเดชครับ
โอ้โหแลกลำตัวตัดกันเลยครับทีต่อทีครับใครหนักกว่ากันครับใครอีกกว่ากันครับวัดกันเลยครับโอ้ พรสวรรค์ไม่กลัวครับชกทรงนี้นี่ชอบครับแลกกันหมัดต่อหมัด
อย่างนี้ถือว่าถูกตลาดนะครับแค่ยก3ยืนปักหลักซดกันแล้ว ดูระยะยาวด้วยครับเป็นการพิสูจน์สังขารครับพรสวรรค์แบ่งหรือเปล่า35ยังแก้วครับดูครับอ้าวซ้ายโดนเหมือนกันครับต่างคนต่างโดน
วัดดวงวัดดวงเลยในห้างตีลุ้นนะครับในห้างตีอยากคงเป็นตราไปห่อลุ้นเลย10,000ด้วยนะครับมีอีก10,000ให้กับพรสวรรค์
โอ้โหต่อยกันมันมากครับมวยคู่นี้
ต้องระวังซ้ายเหมือนกัน เป็นมวยรุ่นเล็กที่ชกกันได้สนุกจริงๆครับออกอาวุธกันได้ตลอดครับตั้งแต่ยกแรกมาจนถึงตรงนี้เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อ
คึกคักต้องคึกคักต้องคึกคักต้องคึกคัก คึกคักเข้าไว้งานหนักแค่ไหนก็ผ่านพ้นคึกคักอดทนใครใครก็ยกให้เป็นยอดคน เป็นลูกผู้ชายทั้งทีใช้ชีวิตให้ดีที่สุด ต้องคึกคักต้องคึกคัก
ทำงานอย่างคึกคักเพื่อเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายมีไว้พุ่งชน กระทิงแดง
อาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหารอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเกิน
แอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียวแอนตาซินเยล
ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสงชนิดน้ำเป็นยาแผนโบราณสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกายยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสงชนิดน้ำเป็นยาแผนโบราณสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกาย
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงและร้านขายยาทั่วไป call center โทร 025164488
เดินทางมาถึงยกที่ 4 ครับการชิงแชมป์ว่างในรุ่นไลท์ฟลายเวทพิกัดไม่เกิน 108 ปอนด์ PABA นะครับระหว่างพรสวรรค์กระทิงแดงยิมกับเจสันโรโตนี่นักชกจากประเทศฟิลิปปินส์ครับวันนี้ต้องขอบคุณไปยังคุณสุเทพเย็นสุขครับไทยเฮาส์รังรถไฟเชียงใหม่ไทยเฮาส์น้ำผึ้งหาดใหญ่ร้านหยกริมแควจังหวัดกาญจนบุรีคุณมานพสุวรรณดีครับจากแหลมทองการแพทย์และผลิตภัณฑ์สกินเดียวคุณเนติตติมนตรีจากสยามสปอร์ตอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดยาดมตราโป๊ยเซียนพิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนบริษัทห้างขายยาตราใบห่อยาลิสลวงทวารตราใบห่อโดยในห้างประสิทธิ์อัครประชาวันนี้ก็มาด้วยครับคุณอนันต์เดชอนันตชาติครับจากโยโกะริเวอร์แควรีสอร์ทบริษัทแอคคอร์ดพรีเวลอิเล็กทริก1999จำกัดผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเวลและพัดลมพรีเวลตลอดจนเฮียกุยครับคุณประสานบุญไพศาลดิลกจากครัวแสวงซีฟู้ดชายทะเลบางขุนเทียนครับ
โอ้โหยาวเหยียดเกียรติบรรจงครับบนเวทีครับเอาละครับซัดกันสนุกนะครับซ้ายกับขวาเติมเต็มด้วยซ้ายครับเจสันขณะที่น้องพรครับ เน้นขวานะครับเอาละครับต้องดูระบบหายใจด้วยระยะยาวด้วยครับคุณสิมิงขาว
มวยอายุเยอะต้องระมัดระวังเรื่อง ความแรงและก็กำลังด้วยนะครับ วันนี้กระทิงแดง10,000ในห้างตีประสิทธิ์อัครประชาจากยาคมเปตราเบลอีก10,000คุณสายชนนะครับจากจิวเจ้าปูเซินนี่02688 2324ติดตามอีกด้วยนี่
พรสวรรค์ครับต้องบอกว่าปล่อยแบบไม่มีแม้มเลยครับ35 ปีนี่แหมแกไม่มีดึงไม่มีผ่อนเลยนะครับใส่แบบเต็มที่ครับผ่านมาถึง4 ยกแล้วนี่ยังเดินหน้าชนทางเจสันโรตนี่นี่แบบไม่ให้พักไม่ให้หายใจเลยนะครับ
ซ้ายของโรโตนี่ก็ดูน่ากลัวนะครับต่อยหมัดซ้ายออกมาเนี่ยเน้นที่ลำตัวของพรสวรรค์เหมือนกันครับโดนไปหลายหมัดเหมือนกันครับพรสวรรค์แต่วันนี้ต้องพิสูจน์ธาตุแท้ของความเป็นคนเหล็กเลยครับว่าจะแข็งแกร่งได้แค่ไหน
สะดุด
ครับตรงนี้
อาชีพยังมีเหมือนเดิมครับคุณสาลายยังให้ยกนี้ครับ ยังให้อีก 3,000 บาทครับ
โอ้โห
ถ้าพรสวรรค์น็อกได้
108นี่สบายครับพรสวรรค์ครับ ดูกำลังดูเรี่ยวแรงยังไม่ตกนะครับ เดินชวนตลอดเอาครับเจสันตัดชายโครงบ้างครับ
เอาครับแลกกัน
โอ้ยต่อยกันมันจริงๆครับมวยคู่นี้โดนเอียงเหมือนกันครับพรสวรรค์
โอ้จะเอียงไม่ได้นะครับคุณหมอเสงลุ้นอยู่เอ้นี่
โอ้ยคำละต่อย
ยาบำรุงร่างกายของคุณหมอเสงลุ้นอยู่ลุ้นอยู่กลิ่นผลไม้รวมลุ้นอยู่
โอ้ดูครับชวนทะเลาะแล้วครับพรสวรรค์ห้าวจริงๆครับ นี่ครับพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงที่จะเอาชัยชนะด้วยครับมาพร้อมๆกัน
ไม่มีกักเลยครับพรสวรรค์ครับใส่เต็มที่ครับต้องชมครับหัวจิตหัวใจ
ต่อยท้องด้วยนะครับนักมวย
แลกกันครับ
โอ้โห ในห้างเชิดชัยเสือสิบเอ็ดตัวลุ้นนู่นลุ้นตัวโกงหมดยกหมดยก
เร่งขึ้นความสุขก็มาเร็วขึ้นกับ Chevrolet Trailblazer ผ่อน 0% นาน 60 เดือน วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น
Chevrolet Find New Road.
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อ เอ็น กล้ามเนื้อ ทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง บรรเทาด้วยไดฟิลีน ไดฟิลีนมีตัวยาไดโคลฟีแนคไดฟิลีน
เร่งขึ้นความสุขก็มาเร็วขึ้นกับ Chevrolet Trailblazer ผ่อน 0% นาน 60 เดือน วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น
Chevrolet Find New Road.
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
ความมั่นใจผมไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาลุ้นกันต่อครับศึกยอดมวยโลกกระทิงแดง WBA PABA โดย Galaxy Boxing Promotion นะครับเดินทางมาถึงยกที่ 5 แล้วครับขอบคุณคุณวิชิตปรังศรีสกุลคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณไปยังบริษัทแสงไทยไม่ได้ข้อจำกัดครับ อ้าวมีปัญหานะครับตอนนี้โอ้โห
หางคิ้วซ้ายของพรสวรรค์ครับ ออกไปทีเดียวนี้หัวโขกกันเลยครับ
แล้วแผลโอ้โห
โอ้โห
นี่ถ้าแตกตอนนี้ ดูว่าจะต้องมีการรวมคะแนนนะครับ ถ้าหากว่าโอ้ดูแผลถ้าหากว่าการชกดำเนินต่อไปไม่ได้คู่นี้อาจจะต้องมีการรวมคะแนนนะครับเพราะว่าเป็นบาดแผลที่ทางแพทย์ทางกรรมการบนเวทีนั้นแจ้งมาแล้วว่าเป็นอุบัติเหตุศีรษะชนกัน
แฟนๆหน้าช่อง 9 มนุษย์นายกำลังสนุกเลยนะครับเป็นอุบัติเหตุครับ
กำลังมันเลย
น่าเสียดายครับเดี๋ยวให้กรรมการวันชัยให้คุณหมอตุ๋ยจากโรงพยาบาลเปาโลดูก่อนนะครับ ว่าจะทำการแข่งขันได้หรือเปล่า
อาจารย์ตุ๋ยขึ้นมาแล้วจากเปาโลเมโมเรียนพลโยธิน
ไหวหรือเปล่าครับ
ไหวไหมคุณหมอ อ้าวแรงเชียร์บอกให้ไหวไหวก่อนไหวก่อนนี่แรงเชียร์เยอะ
แฟนๆนั้นอยากดูเลยครับแต่ว่าต้องดูครับว่า โดนเส้นเลือดใหญ่หรือเปล่านะครับบางทีบางครั้งแผลอาจจะเล็กแต่ว่าโดนเส้นเลือดใหญ่ครับ ปรึกษากับนายแพทย์คุณโอ้ไม่ได้นะครับ
ชกต่อไม่ได้
นะครับ อ้าวแล้วครับต้อง
รวมคะแนนนะครับ
รวมคะแนนแล้วนะครับนาทีนี้
อุบัติเหตุหัวชนครับต้องรวมคะแนนตาม
เดี๋ยวคงจะได้ดูภาพช้าๆกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าอุบัติเหตุ
เราเคยฝันกันว่าพลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
กลับมาบรรยากาศสดๆครับเรามีภาพช้าให้ดูครับดูครับเกิดอะไรขึ้นกับภาพช้าๆของโมเดิร์นไนน์ครับดูนะครับจังหวะนี้ครับโอ้โห นี่ครับโชว์เดียวแล้วครับจังหวะของ ทางด้านของพรสวรรค์พุ่งเข้าไปโอ้โหเลือดไหลโกรกเลยครับนี่ครับพรสวรรค์ฟ้องเลยครับแล้วดูบาดแผลโอ้โหเยอะจริงๆครับ โอ้รอบวงคิ้วพอดีครับเข้าทางโค้งครับแหกโค้งครับแตกเยอะพอสมควรครับ ขออนุญาตไปพักชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับมาดูการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการครับพักสักครู่ครับ
ท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้ก็ปรากฏว่า technical decision นะครับก็หรือว่าอุบัติเหตุ วันนี้ที่ผ่านมานะครับคะแนน4ยกเพราะว่าปรากฏว่าพรสวรรค์ของเราโดนศีรษะชนแล้วก็แตกคุณหมอนะครับคุณหมอตัวจากโรงพยาบาลเปาโลเมเพรนพหลโยธินบอกว่าชกต่อไปไม่ได้นะครับคะแนนที่ออกมาใน4ยกกรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์ให้พรสวรรค์39โรโตนี่37กรรมการพรหมเมธจากสุรักษ์ให้พรสวรรค์39โรโตนี่37วอนคิมจากเกาหลีนะครับให้พรสวรรค์40ให้โรโตนี่37เป็นนั้นว่าพรสวรรค์นะครับรวมคะแนนแล้วก็เป็นฝ่ายชนะคว้าแชมป์ของ PABA นะครับในรุ่นไลท์ฟลายเวท108 ปอนด์มาครองโดยชนะ technical นะครับ technical วันนี้ก็ technical decision หรือว่าอุบัติเหตุวันนี้นะครับทางพรสวรรค์เป็นฝ่ายชนะใน ที่รวมคะแนนกันแล้วนะครับ40 37 39 37 อีก2เสียง วันนี้นะครับก็คุณวิชิตปลังศรีสกุลนะครับในฐานะประธานจัดวันนี้พร้อมทั้งในห้างตีคุณประสิทธิ์อัครประชานะครับก็ร่วมกันชูมือพรสวรรค์วันนี้เป็นฝ่ายชนะ ใน คือขึ้นยก5แต่ว่าคะแนนที่ผ่านมา4ยกเป็นผู้ชนะนะครับ